สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาว มาอันเมนูซุปเห็ดกระด้าง คือว่าสะเพียวอันเคยเห็นมีไผพิมพ์มาอยู่ได้ว่าเจ้าเฮ็ดซุปเห็ดกระด้างใส่มักถั่วเป็นอยู่ <laughs> มีคนถามอยู่ เออ เป็นอยู่เนาะแต่ว่าอ่า ต้องต้องมีเห็ดอันนี้พร้อมเนาะมันจั่งแซ่บเนาะอืมเห็ดกระด้างหรือเห็ดบดนะพี่น้องตอนมันยังอ่อนเขาก็เอิ้นเห็ดบดแม่นบ่ถ้าว่ามันแก่มาแล้วมันแข็ง เขาก็เอิ้นเห็ดกระด้าง กระด้างก็แปลว่าแข็งหั้นล่ะเออบ้านเราเอิ้นเห็ดกระด้างเนาะเออ กระด้างก็แปลว่าแข็ง อันเดียวกันหั้นนั่นสิว่าเอ้ากระด้างแปลว่าหยังอีกอะนะ อ่ามะถั่วก็เป็นมะถั่วปีนะพี่น้องเราจะเอาไปต้มก่อนเนาะพวกนี้ก็อันนี้ยังบ่ทันได้สุกเดะแต่ว่าอันตอนมันแข็งๆเราเอาไปแช่น้ำให้มันนิ่มลงแบบนี้ เออ เอาไปต้มก่อนก็จั่งมาซอยเนาะมาเดี๋ยวล้างก่อนเราเอาไปต้มมันเราจะต้มเลยเนาะบัดนี้ต้มพร้อมกันเลย เห็ดกระด้างลงไป ถั่ว ถั่วนี่ก็ต้มเป็นหน่วย เดี๋ยวเราจะเอามาหั่นอีกเทื่อหนึ่งโอ้หลายแท้ <laughs> ปิ่นวนเราก็สิใส่งานำเนาะพี่น้องพลาดบ่ได้นะเวลาซุปอิหยังก็ติดใจงาแหละ <laughs> มันหอมมันดีเราต้องฟัดก่อนเนาะเพื่อเขาเจ้าเก็บมาเฮ็ดบ่สะอาดเพื่อมันมีดินมีเศษแบบขี้เหงื่ออิหยังเนาะเราก็ฟัดออกก่อนไฟแรง <laughs> ต้มไปสักพักแล้วเนาะพี่น้อง มันก็สิมาป่งเปื่อยแล้วถั่วตักออกอันให้เย็นเนาะ เดี๋ยวเราสิมาคั่วงาคั่วหยัง อันนี้คั่วพริกกระเทียมก่อนเนาะ ช่องเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้อง ช่องเพียวๆเพียวก็เคยบอกเนาะว่าเราจะเน้นอันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้วก็ เน้น แล้วก็มีหาบ้างแล้วก็เฮ็ดแนวกินบ้างก็สลับกันไปเนาะบ่แม่นว่าเฮ็ดแต่แนวกินอย่างเดียวหั้นนะ มันก็มีหาแนวกินบ้างเฮ็ดบ้าง ถ้าไผเบื่อก็ขออภัยเด้ออืมไผเบื่อว่า เฮ็ดแต่แนวกิน เอฟ ซี เบื่อหมดแล้วว่าซั่นมีคนมาเว้าเนาะ อัน เอฟ ซี เบื่อหรือว่าเจ้าของเบื่อหั้นนะเราก็บ่รู้ว่าหา หาคนมาร่วมมัน เอฟ ซี เบื่อเหมารวม หรือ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 ว่าคนอื่นอาจจะเบื่อคือเราถ้าเพียวก็บ่จักเนาะ ถ้าเบื่อก็เราก็สามารถแบบ เลื่อนผ่านไปเบิ่งช่องอื่นได้เนาะเราก็เราเป็นคนเบิ่งเนาะเราเราสามารถเลือกเบิ่งได้อยู่แล้วว่า อ่าเรามักแบบใดหั้นนะเรามักช่องประมาณใดมันมันมีให้เบิ่ง เบิดทุกแนวทุกรูปแบบอยู่แล้วถ้าเราอยากเบิ่งหยังเราก็หาเบิ่งเนาะพี่น้องมันมันบ่ได้มีแค่ช่องแต่เพียวช่องเดียวแม่นบ่เออมันก็ มีหลากหลายมักหากินก็เบิ่งช่องหากินมักช่องเฮ็ดแนวกินก็เบิ่งช่องเฮ็ดแนวกินมักช่องประเภทใดมันมีเบิดเนาะคุมื้อนี้เราเราบ่จำเป็นต้องเว้าเพื่อบั่นทอนจิตใจคนอื่นหั้นนะ มา อ่า ถ้าว่าเราคิดคิดจั่งใดแล้วสิมาเว้าออกมามันก็ มันก็บ่แม่นนะบางอย่างมันก็บ่ควรเว้าออกมาแม่นบ่พี่น้องเพราะว่าช่องเพียวก็ เพียวก็บอกว่ามันก็เป็นลักษณะนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดได้ ประมาณนี้เออสิสิให้เราเปลี่ยนปึ๊บไปเฮ็ดแนวอื่นตามตามใจทุกคนมันเป็นไปบ่ได้อยู่แล้วเนาะก็คือ เราบ่ได้บ่มีความสามารถที่มาเปลี่ยน ไปได้ทุกรูปแบบมันก็บ่แม่นเนาะคนเราก็ความสามารถแต่ละคนมันก็บ่คือกัน หั้นน่ะอันนี้บอก คนที่ว่าเบื่อนะเราก็เบื่อถ้าเราเบื่อเราก็เบิ่งอันอื่นก่อนแล้วถ้าว่า อ่าอยากเบิ่งก็จั่งกลับมาเบิ่งหั้นนะก็แค่นั้นพี่น้องบ่จำเป็นต้องเว้าเพื่อให้คนอื่นเขาเจ้าเสียความรู้สึก มันก็เฮ็ดแนวกินเนาะ <laughs> ก็สิให้เฮ็ดหยัง มากมายไปกว่านี้เราก็มีความสามารถแค่นี้ เออ อันนั้นแหละพี่น้องแค่เว้าบอกสู่กันฟังอธิบายให้ฟัง พี่น้องเราก็ ออกเนาะคั่วงาบัดนี้ <laughs> ลงเวทมนต์คาถา <laughs> เพียวเป่าอันเศษอันอันนี้ออกบ่ได้ลงเวทมนต์คาถาหยังดอก อ่ะงาเนาะอันนี้ อืม ออกเบิด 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 ว้าย เอ้ย โอ้ย เป็นตาย้าน <laughs> นี่ได้งาน <laughs> แค่ว่าหม้อขางฮ้อนซื่อๆมันก็ได้แล้วล่ะ จบ รวดเร็ว <laughs> คั่วโดนบ่ได้ไหม้อย่างเดียว หอมแดงนะตัดออก มันเสมอกันก่อนนะ บ่เสมอกันเลย อ่ะ ปรุงใหม่ อันซอยได้บัดนี้พี่น้อง ต้มแล้วก็ได้ ซอยเป็นตอนน้อยๆเนาะ เพื่อเราสิเอาไปซุปหั้นเนาะ ถ้าคนเคยกินเพิ่นก็จะรู้จักว่าวิธีการแบบใด ซอยเพื่อให้มันยำขาดซะไป <laughs> กินง่ายหั้นล่ะ ที่ว่าหั้นล่ะ เฮ็ดจั่งซี้ก่อนเนาะ เราก็จั่งเอาไปซุป ใส่มะเขือ ใส่ อ่า มะถั่วแปบ ถั่วแปบก็ได้ถ้ามี มาต้มบัดนี้นะ คือบักถั่วนี่ล่ะ แล้วก็มาซุป บักถั่วแปบแฮ่งแซ่บ แต่ว่าหายากเดะเดะ คุมื้อนี้เขาบ่ค่อยปลูกกันละ แต่ก่อนโอ้หลายเดะ ก็ซอยเป็นตอนแลบๆ อ่ะ ซอยเห็ดกระด้างแล้วนะ ก็สิไปซอยหมากถั่วเนาะ เพื่อให้มันตำง่ายนะ ซอยแบบใดก็ได้ แล้วแต่ เฮ็ดแบบใดก็แล้วแต่ หั่นแบบนี้ล่ะ ถั่วปี แต่บ่ถั่วก่ำส่วนหลาย ถั่วปีนี่ โอ้ย ตะบง <laughs> ก็สิมันดีนะ มีบงอยู่นำมัน หลายโพดแล้วนี่ เฮ็ดปานกินสิบคน บ่ใส่ปลาทูเนาะมื้อนี้เนาะ เออ บ่อยากใส่นะ ถ้าไผสิใส่ปลาทูก็ได้เนาะ ใส่ปลาดุกก็ได้ มื้อนี้บ่ใส่กินแบบมังสวิรัติเนาะมื้อนี้ คือประมาณนี้ล่ะ บ่ใส่เนื้อปลา อ่ะ เอา สิลงมือตำมัน พี่น้องก็จะตำหอมแดงกระเทียม เผ็ดที่เราคั่ว แล้วก็งาลงไปพร้อมกันเลย ลมพัดวูดๆ ปีนี้เราบ่ค่อยหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้บ่หนาวบ่หยัง อากาศเย็น พอแบบอยู่ง่าย บ่หนาว <laughs> เสื้อแขนยาวบ่เปลืองปีนี้ หรือว่าสิหนาวปีใหม่เราก็บ่รู้เนาะ เออ แล้วก็บ่จำเป็นต้องหนาวแรง หนาวแรงก็อยู่ยาก ก็อากาศเย็นเย็นพอดีอยู่ พอแล้ว อ่า เราก็ใส่ถั่ว ถั่วลงไปตำให้มันมุ่นก่อน เดี๋ยวสิเฮ็ดแบบหลายๆแบบกินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้ มาเห็ดกระด้าง ลงไปหมดเลย แซ่บ เหนียวอยู่แต่แซ่บ <laughs> อันให้มันแข็งๆก็เอามากินให้ได้เนาะมนุษย์เรานี่ก็ได้เกินไปละ ก็บ่รู้วิธีเฮ็ดกินพร้อมได้ มันบ่ค่อยอันเน่าคือเห็ดอย่างอื่นเดะเนาะ เห็ดอันนี้เวลามันแก่มันจะแข็ง อยู่ยงคงกระพัน <laughs> อยู่แบบได้เป็นปีมันจั่งแบบว่าถูกฝนมันก็จั่งเปื่อยผุลง มันบ่ได้ว่าบึดเดียวแล้วมันเน่าคือเห็ดอันอย่างอื่นนะ สีก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เพราะว่ามักถั่วเราเป็นมักถั่วก่ำเนาะ อ่ะ เราก็สิมาปรุงแล้วบัดนี้ ทันได้ปรุง ผงแซ่บผงนัว ปลาแดก ก็สิอันใส่ผักหอม อืม เพื่อสิได้ออกมา อันหลายขั้นตอนอยู่เด้อเมนูนี้ก็ เมนูพื้นบ้านแต่บางอย่างมันก็บ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องเนาะ เพื่อจะได้กินแต่ละเมนู บ้าหอมแท้ อืม เนี่ยพร้อม ซีมดูบัดนี้ หลายขนาดนะ <laughs> อืม แซ่บหอมมะงา อืม พี่น้อง ซุปอัน ถั่วใส่เห็ดกระด้าง มาพี่น้อง ไผอันขอเมนูนี้มา มีบักถั่วแปบแห้งแซ่บ ตำซุปใส่มะถั่วนี่ก็แซ่บซุปใส่มะเขือก็แซ่บ อืม บ่จำเป็นต้อง มีเนื้อสัตว์หยังดอกอาหารบ้านเรานะพี่น้องกินง่ายอยู่ง่าย แค่นี้ก็อิ่มละ กินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินกินฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะคนสมัยก่อนเขาก็กินมันกินจุกกินแจ่วบางเทื่อบ่มีแนวกินเอาแจ่วมาจ้ำกินแล้วก็ <laughs> ลงไปเฮ็ดไร่ไถนา อ้าววุ่นวายครับอืม แทบบ่ได้รับสูตรเนี่ย อืมแซ่บพี่น้อง อืม กระด้างก็บ่ได้หยาบด้วยซอยนี้ก็กินง่าย อืม แซ่บ มาพี่น้อง พวกเราคนไทยต่างประเทศกินนำกันทุกผู้ทุกคนเลยสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี